เอาละครับผมกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะนี่อยู่ผมในเกมแล้วก็บอลเลเจนด์นะฮะวันนี้ผมจะมาลง rank กันอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าผมไม่เล่นเกมนี้มาเป็นนานมากแล้ว คือเมื่อวานอ่ะผมเพิ่งไปเปิดตู้กาชามาเว้ย คือแบบอยู่ๆมันก็ได้แบบฟิวชั่นซามัสมาตั้งแต่ที่ครั้งแรกที่ผมสุ่มแล้วมันไม่ได้อะมันเสียใจมากแค่ไหนอ่ะ จัดดิครับรออะไรอ่ะเพราะว่าผมจะมาเล่นซามัสด้วยจะมาดูว่ามันมีดีอะไรบ้างนะฮะ คือแบบตอนนั้นมันอยากได้มากเลย ก็ชอบยิ่งกว่า ไอ้นี่อีก คือจำชื่อไม่ได้เว้ย คือแบบอยากให้มาแต่ไม่มาอยู่คือได้ตัว Legend Finish ก็คือถือว่าดีนะฮะ เพราะว่าผมก็ชอบด้วย คือแบบมันก็ดีอ่ะ กูต่อสู้นานจัด คือผมจะเล่นทาง โกฮังแล้วก็ เบจิโต้แล้วก็ซามัส ใช่ ผมจะเล่นทีมนี้ดู ไม่ใช่แบบ เอาเท่ ใครเท่กับผมไม่มีแล้ว มาวะเจอ เฉยขอโค้ดโหดๆได้ไหมอ่ะ เน้นอย่างนี้ แน่นอนว่า มันต้องเอามาแน่ มาดิครับคุณจะเก่งสักเท่าไหร่คุณก็มาเจอ God The One อย่างผมเว้ย ต่อให้คุณยกมาสัก10 ตี้คุณก็ยังแพ้ผมอยู่ดี เพราะว่าคุณกระจอกไงครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะผมขิงไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวแพ้ค่อยว่ากันใหม่ แต่เปิดก่อนได้เปรียบนะบอกไว้เกมนี้อ่ะ อยากจะโม้อ่ะ แต่เปิดก่อนอาจจะเสียเปรียบก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ชิบหายนี่ช็อตอย่างนี้ไงช็อตอย่างนี้ไงช็อตอย่างนี้ไง โอ้โอ้ โอ้ผมเปลี่ยนม่วงเชื่อไม่ได้ว่ะเพราะว่า เดี๋ยวโดนอัดไฟเดียว แปลงร่างเหรอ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  แปลงร่างเหรอแปลงร่างเหรอโอ้โหเบามากเบามาก อยู่ก็เบาอยู่ก็เบาอยู่ก็เบา น้องเก่งเก่งไงเก่งด้านปลาไงปลาของอะปลาของเก่งไง ถ้าเราไม่ล้มตัวนี้เว้ยเราจะเล่นไม่ได้ เอ้า นี่โชชิงโจโด แรงบอกเลยแรง แรงมากแรงมาก เราไม่ต้องรีบ โอ้โหแปลงร่าง หลีกได้ปะวะ ทีมฟิวชั่น ทีมแบบ กระจอก <laughs> เจอทีมก๊อตก็โหดปะ บายบายนะจ๊ะ โกฮัง โกเทนซื้อบายบายนะโกเทน น้องยังกระจอกมาเจอพี่ แม่ จบสวยๆไปตลอดทุกตาไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ คนมันก็จะทำไงได้นะครับ ต่อตาที่สองดีวะไม่อยากจะขิงเยอะว่าคนประเทศจริงอะนะ เลขสามกูไม่ได้เล่นมา10 กว่าปีแล้ว อีกตาเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อแบบ โซศักยภาพความเป็น Rank of Town มา จะมาเล่นสามัดไม่ได้จบด้วยสามัดแล้วทำไมอ่ะ คือเล่นว่ามันโหดเปล่าก็โหดอยู่นะ แต่ก็แค่นั้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทีมนี้นี่มัน ทีมระดับภาคการ ทีมระดับภาคการวะนี่อ่ะ เหลืองขาวหวอแดงน้ำเงินมีแล้ว ก็มาดิครับ ผมต่อให้เขาเปิดก่อนเลย เดี๋ยวผมให้เขาเปิดก่อนเลย มาดูว่าผมจะกากกว่าเขาหรือเปล่า แต่คนอย่างผมไม่กากกว่าคนอย่างผมมันเทพ เทพมากๆเทพที่สุดใน channel ช่องนี้แล้วไม่มีใครเทียบผมได้ จากคนที่เก่งกว่าผมไม่มีในช่องนี้ก็ผมเก่งสุดอ่ะ ก็มาดิครับ มา โอ้โหตัวใหม่แล้วเนี่ย โอ้เลเจนด์ฟินิชโอ้โห เราท่าไม่ตรงกันสักตัว แปลงร่างซับเบจิต้า คือมันรู้ว่าผมเล่นยังไงมันจะไม่เล่นอย่างนั้นเว้ย เอาละกูเริ่มแพ้ของจริงแล้ว เดี๋ยวมากกว่า5เนี่ย ก็แรงแหละเอา ผมว่าเราต้องรีบล้มเบจิต้ากับแบล็กว่ะ ไม่ไหวอย่างนี้ไม่เล่นไม่ได้แน่ ไม่หลบด้วยเอาดิ ตบก๊อตไปก่อนก็ได้ง่ายๆว่ะ แต่มันไม่ตายอะดิครับ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแอนนูมาเว้ย เปลี่ยนเป็นกีตาร์มา ผมบอกแล้ว เจนฟินิตโหดตัวเนี้ย นั่นเฉย โอ้เปลี่ยนไม่ทันว่ะ ตัวละครเราแพ้มันอยู่ตัวเดียวเราก็เลยอยากแล้ววะ โดนเองว่ะโอ้โหแบล็ก ตายว่ะ สองตัวก็เล่นได้ปะ แบล็กเจอฟิวชั่นสามัตเนี่ยนะ คิดอะไรอยู่อ่ะ คิดอะไรอยู่ทำไมมันเทพจังเนี่ย โอ้ต่อยแล้วปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บด้วยหาย ข้ามมิติเหรอข้ามมิติเหรอ เชี่ยเหมือนรอ ไม่ ฉันต้องแพ้แล้วเนี่ย กูไม่แพ้กูไม่แพ้กูไม่แพ้ กูไม่แพ้กูไม่แพ้หรอกกูไม่แพ้กูไม่อยากแพ้เว้ย ไม่มันปัดไม่ไปเว้ยชิบหายแล้ว เราตัดไปก่อนเรารู้ว่าเขาต้องใช้อะไรสักอย่าง ขอแบบตายได้ว่าตายแบบตายไปหาไปเลยอะ หมดขอ มา ว่าเท่าได้เท่าได้ เราต้องเล่นไอ้นี่เว้ยไม่งั้นเราแพ้ คิดว่าก๊อตจะมาแพ้กระจอกกระจอกอย่างนี้หรอ โดน หัวแรงอ่ะ มึงตัวมึงติดเบต้าไงสัตว์ใช่ไหมไม่แรงก็แปลกแล้ว หมดแล้วกูรู้มึงหมดแล้ว เอ้า เฉย มึงคิดว่ากูจะซ้อนแผนกับมึงได้ใช่ไหม กูรู้มึงจะกดอันนี้เว้ย ถ้าไม่ติดก็คือกูแพ้แหละ นั่นไงกูบอกเลยไอ้เหี้ยคนละอย่างเลยไอ้สัตว์ เสียนิดเดียว โอ้อะไรวะ เพื่อเป็นการไม่เสียศักดิ์ศรีจะเพิ่มอีกตาหนึ่ง เพื่อเป็นการอยากเจอมึงอีกรอบอ่ะ ไม่ไหวว่ะเจออย่างนี้ไม่ไหวครับน้อง เจออย่างนี้พี่ไม่ไหว ไม่ไหวบอกเลยเจออย่างนี้ ก็มาดิครับอีกตาหนึ่งแล้วกัน ก็เมื่อกี้มันแพ้ถ้าไม่แพ้ก็ไม่อีกตาหรอกไอ้สัส มา อยากโดนล้มว่ะ เกือบสวยละแต่การ์ดมันแก้เกิน การ์ดแบบโอ้โห แล้ว มานาก็แบบน้อยมาก โอ้โหทีมฟิลเตอร์เลยเนี่ย เหลืองเหรอ แล้วก็ ม่วงมันต้องสีเหลืองเว้ย เป็นอย่างนี้แล้วกัน คือไม่รู้มันจะมาแนวไหนอะคือแบบเลือกไม่ถูกจริงๆ ถ้าแพ้ตอนนี้ก็คือแพ้แหละ ไม่เสียใจอะไรมากแล้ว ได้กลับมาเล่นก็ดีใจแค่ไหนละ ได้กลับมาถึงเปิดได้ซามัสก็ดีใจแค่ไหนแล้ว นะ โอ้โห ระดับนี้มันต้อง ตบทีเดียวให้ร่วงแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนตบได้นะฮะ มา ไม่ใช่เวลาของแกแล้ว เดี๋ยวเน็ตมีปัญหาเปล่าสลับตัวกูดีแล้วก็มา นั่นไงว่าแล้ว ตามสบายเลยกูแพ้แล้วแหละ รถเป็นข้อรอดเป็นแข้งไปดิครับ เรื่องการเปลี่ยนตัวมันอยู่เหนือเรานิดนึง โอ้ ทำไมสไลด์สเต็ปไม่ไป งงหมดแล้วเนี่ย คือมันในบลัดอาร์ตเสมอ เริ่มเบื่อแล้วเพราะเล่นไม่ออก ผมว่าแล้วผม ลืมทำอะไรลืมใส่การ์ดด้วย ช้าว่ะกูตบแม่งเลยแล้วกัน เปลี่ยนตัว นายรู้ซะแล้วว่าแบ็กกูเนี่ย7 ดาว เพราะว่าตบยังไงก็ตบไม่หลุด เน็ตเหี้ยมากอ่ะ เน็ตเหี้ยจริง ไม่ออกเลยอ่ะ มาโชว์ควายอีตาครับ โอ้โหของเขานี่แรงกว่า เดี๋ยวใจเย็นไอ้น้อง นี่กูงงหมดแล้วเนี่ยมึงเต็บไงวะ กดผิดแต่ก็ได้วะ ชะตาเลี่ยงให้ฉันกดผิดเพื่อมาตบไอ้แบล็กเนี่ยล่ะ เหิมเกริมนักนายอ่ะเหิมเกริมนักนายอ่ะตายไปเถอะ รู้สึกว่าแบล็กมีปัญหามาก แม่งเก่งเกิน คิดว่ามีตัวจะตายเป็นตัวตาม มันต่อยเชื่อกู เออไม่ตายยังไง ไม่สเต็ป ขอ โหเน็ตดู หลบได้แล้วแหละ ก็แค่เพิ่มเลือดมันจะเด้งมาอยู่แล้ว ขอโทษนะทรังสือ ตัดสินตรงนี้แหละ ชิบหาย คุณพลาด ตั้งใจละกู ไม่งั้นเล่นไม่ออก ถ้าไม่หลบมึงตายนะกูบอกไว้ มันเลือดเพิ่ม กูพลาดคิดพลาดตลอดเลยวะ ช่างแม่งเอาละครับท่านผู้ชม ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคบ๊ายบาย